สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาค้นหา นางพญาผึ้ง นะครับ จะพาท่านผู้ชมมาดู มาหานางพญาผึ้งในกล่อง รอบผึ้งโพรงป่าที่ผมตั้งไว้แล้วก็มันเป็น อะไรนะเขาเรียกว่ามันเป็นผึ้ง ขยันเอ้ยผึ้งขี้เกียจอะฮะ เก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์ครับ24 วันนะครับมีรวงรังอยู่แค่ รวงเดียวอะครับแล้วก็เล็กนิดเดียว เพราะนั้น นำมันมาเป็น ยังไงมาเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของการ หาตัวนางพญากันดีกว่านะครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นิ่งเงียบนิ่งเงียบอยู่เนี่ย เงียบจริงๆเลยอ๋อมันมีจิ้งจกครับท่านผู้ชม หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่า จิ้งจกไป รบกวนหรือว่าไปกินเขาหรือเปล่า เนี่ย ก็เงียบอะครับ มาเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมขณะผมมาอยู่ที่เนี่ยรอประมาณสัก1 นาทีแล้วเนี่ย มันยังไม่มีตัวไหนบินเข้าบินออกเลยครับท่านผู้ชม มันจะเป็นเพราะอะไร จะเก็บไว้ก็เสีย เวลานะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันดินะครับ เดี๋ยวมาดูกันผมก็เตรียมกล่อง กักนางพญามาละ นะครับเดี๋ยวมาดูกัน ครับท่านผู้ชมครับเขายังอยู่หรือเปล่านะครับ เนี่ยโอ้ยอยู่แค่เนี้ยแล้วก็ขี้เกียจ มาเดี๋ยวลองยกกล่องลงมา มันจะขี้เกียจอะไรขนาดนั้นผึ้งรังนี้ ดูดิ หรือว่าไม่มีนางพญาครับท่านผู้ชม ลองดูนะครับ โอ้หานางพญาไม่มีครับท่านผู้ชม นะ มีแต่ผึ้งตัวผู้ ไม่มีเลยจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ไม่มีครับท่านผู้ชมครับ นะฮะ เป็นผึ้งที่ไม่มีนางพญาครับ ไม่มีจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เนี่ย ไม่มีจริงๆอะครับ ทำไมเป็นอย่างนั้นไป ไม่มีสักตัวเลยนางพญา ตอนนี้มันมาตอมผมใหญ่เลย แปลกไหมครับ เป็นผึ้งที่ไม่มีนางพญา หานางพญาไม่เจอ ขนาดมีแค่นี้นะครับ ไม่มีเลยจริงๆครับ เตรียมหลอดนางพญามาเกอร์ เนี่ยไม่มีเลยจริงๆ ลักษณะของรวงรังก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นไข่ มันเป็นผึ้งขี้เกียจเนาะ ก็ อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ เสียเวลากล่องนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ ไม่มีนางพญา ก็ประมาณนี้นะครับ เอาตั้งไว้ที่เดิมนะครับดูดิ ว่าจะเป็นยังไงต่อ นะครับตอนนี้เขาก็ เริ่มที่จะเข้าไปอยู่ในรังแล้วนะครับ มีจำนวนประชากรก็แค่นี้นะครับแล้วก็ขี้เกียจ ประมาณนี้เนาะนะครับ กะว่าจะจับกักนางพญาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ปรากฏว่าไม่มี แต่ก็ได้น้ำหวานมา นิดนึงนะครับได้มาท่านผู้ชมคิดดูสิครับเนี่ย รวงเนี้ยรังเนี้ย ใช้เวลา22วันนะครับ เป็นท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะเก็บไว้ไหมอ่ะ มันไม่น่าเก็บหรอกเนาะ22วันได้แค่นี้ ไป เนี่ย 22 วัน เนี่ย ผลงาน 22 วันของผึ้งกล่องเนี้ยรังเนี้ยนะครับ สรุปก็คือว่าเป็นผึ้งขี้เกียจ ผึ้งขี้เกียจมากๆเลยนะครับ ขนาดว่า มาดูแล้วโอ้โห รออยู่ประมาณนาที2นาทีอ่ะบินเข้าบินออกแทบจะไม่บินเข้าบินออกเลย แล้วก็ที่สำคัญค้นหานางพญาผมก็งงว่าทำไมไม่มีนางพญาครับท่านผู้ชม หรือว่าเขากำลังจะสร้างนางพญา แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่นางพญาเนาะเนี่ย นางพญาปกติถ้าเขาสร้างเขาจะสร้าง ตรงมุมแบบเนี้ยนะครับ ตรงสันน่ะใช่ไหมฮะ อันนี้ไม่มีหลอดรวงที่เขา จะสร้างนางพญาเลยนะครับ ไม่มีเลย เนาะ แค่นี้จริงๆครับท่านผู้ชมครับ ผึ้งขี้เกียจครับ โอเค เนี่ย <laughs> ก็อยู่ที่นั่นแหละเอาก็แล้วแต่นะว่า จะไปหรือจะอยู่หรือจะยังไงเพราะว่า มันขี้เกียจเกินไปละ เดี๋ยว อีกวันสองวันเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูว่ามันยังอยู่หรือเปล่านะครับ มันยังอยู่หรือเปล่าผึ้งขี้เกียจไม่แนะนำให้นำไปทำพันธุ์ครับท่านผู้ชมครับ โอเคคลิปนี้พบกันในเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม